เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War Chronicles นะครับผมวันนี้อยู่กับ BLUECHANEL นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะในส่วนของตู้นะครับว่า monster เข้าใหม่นะตัวไหนบ้างนะครับที่น่าเปิดเนาะแล้วก็ตัวไหนบ้างนะครับที่ เรียกว่าเหมาะกับ ไอ ดี เราเนาะอ่ะก่อนจะไปดูนะครับผมนี่ฝากไว้นิดนึงนะครับผม Power Pay Powerful Payment นะครับผมบริการเติมเกม Summoners War Chronicles แล้วก็เกมอื่นๆนะครับเรียกว่า rate ราคาถูกมาก บริการถูกเติมไวนะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมไม่มี refund แน่นอนนะครับใครสนใจอยากเติมถูกๆก็ไปใช้บริการกันได้เนาะบอกว่ามาจาก BLUECHANEL นะครับ ในรอบนี้ก็มีอัปเดตเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเนาะแต่ก่อนที่ไปดูกิจกรรมใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูจิ้งจอกเก้าหางก่อนนะว่าธาตุไหนนะครับธาตุไหนเก่งแล้วก็ธาตุไหนเหมาะกับ ไอ ดี ของเรานะอย่างเช่นผมเล่นออเบียใช่ไหมก็สามารถไปที่บันทึกนะเพื่อนๆนะแล้วก็ไปที่ monster นะครับนี่เลื่อนลงมาเลยนะครับผมล่างสุดนะครับจะเป็นตัวละครใหม่นะโอ้โห ผมยังไม่มีห้าดาวอีกเพียบเลยทุกคนนะครับ วันนี้แหละเดี๋ยวคงจะได้มั้งเนาะ เอาจริงๆนะ เห็นร่างนี้แล้วชอบร่างนี้มากกว่านะครับใครเคยเล่นเกมเกมหนึ่งบ้างนะ ซึ่งน้องจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยในเกมนั้นชื่อว่าดาจินะครับเป็นตัวที่ผมชอบมากนะครับก็นี่เลยพอแปลงร่างออกมาก็โตขึ้นมานะแต่ว่าชอบร่างเด็กมากกว่านะครับเวลาเพื่อนๆนะจะดู skill นะก็กดตรงข้อมูล skill ตรงนี้นะครับมันจะขึ้นมาให้เรากดนี่เลยตีบวกห้านะครับผม เรียกว่าอัพ skill ขั้น max เลยนะ skill ที่หนึ่งนะครับเป็นการโจมตีศัตรูนะหากไม่ติด cri นะก็จะมีโอกาสลดความต้านทาน cri นะครับแล้วก็ทำ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของ attack ไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องไปสนใจนะสนใจตรงนี้ดีกว่านะครับทำ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของ attack เออเรียกว่า attack เยอะก็ยิ่งตีแรงนะหากตีไม่ติด cri นะก็ลดความต้านทาน cri นะครับ แต่ส่วนใหญ่อะ monster สายโจมตีเราก็อยากได้ cri อยู่แล้วนะ <laughs> นะครับท่าที่สองนี่นี่ skill นะเป็น skill ที่ skill กดใช้นะครับ skill ที่หนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่านี่มันเป็น skill อ่าไม่มี cooldown เนาะผมเรียกอันนี้ skill ที่หนึ่งแล้วกันนะก็เป็นการนะครับร่ายจิ้งจอกไฟให้ตนเองเนาะจากนั้นก็โจมตีศัตรูนะครับโดยลูกแก้วที่เปล่งแสงเนาะสามครั้งนะครับผมด้วยกันเนาะ ก็จิ้งจอกไฟนะครับผมนี่นะระดับสามนะปลดไม่ได้นะครับทำ damage ต่อ hit อยู่ที่ damage สองร้อยยี่สิบหกเอ้ย damage สองร้อยเจ็ดสิบหกจุดหกของ attack นะเรียกว่าค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าฮิตละนะแล้วก็หากตนมีเอฟเฟกต์นะครับจิ้งจอกไฟระดับหกขึ้นไปเนาะ ก็จะใช้นี่เลยครับผม Phantom Light นะครับหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะเพิ่ม movement speed เนาะให้กับสมาชิกในทีมนะก็เรียกว่าทุกคนในตี้ของเรานะในเพื่อนร่วมทีมเนาะกับตัว monster แล้วก็ตัว summoner ของเราด้วยนะครับหากเป้าหมายโจมตี ตัวที่เป็นสัตว์ประหลาดธาตุไฟนะก็จะเพิ่มเกจ ulti ให้กับ summoner ในทีมนะครับแล้วก็หากเป็นสัตว์ประหลาดธาตุน้ำก็จะเพิ่ม mana นะแต่ถ้าเกิดว่า summoner ในทีมเนาะเป็นสัตว์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นธาตุลมนะธาตุลมก็จะเร่งในส่วนของเร่ง skill ให้กับ summoner เนาะหากเป็นธาตุแสงหรือมืดก็จะเพิ่มความเร็วในการฟื้นฟู mana นะครับ skill นี้จะทำใส่ damage สัตว์ประหลาด เพิ่มเติมในระดับของจิ้งจอกไฟนะแล้วก็ จะลดระดับของจิ้งจอกไฟลงหลังใช้ skill นะครับนี่เลยทุกคน เห็นไหมเอ่อ damage นะครับทำ damage สี่ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ attack นะครับ นี่เลยนะแล้วก็เห็นไหม เพิ่ม damage นะครับใส่สัตว์ประหลาดธาตุไฟเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ movement speed เพิ่มขึ้นเนาะ ธาตุ เห็นไหมธาตุไฟเขาแยกมาให้นะว่า ธาตุไฟยี่สิบเห็นไหมธาตุน้ำมาเพิ่ม mana หนึ่งหน่วยนะครับสัตว์ประหลาดธาตุลมนี่ระดับเร่ง skill นะ นานหนึ่งนาทีแปดวิโอ้โหอันนี้ถือว่านานนะนะครับแล้วก็เป็นแสงมืดก็จะ เพิ่มความเร็วในการฟื้นฟู mana เนาะระดับหนึ่งนะนานแปดวินาทีก็ถือว่าค่อนข้างนานนะแปดวินาทีนะครับทั้งสองทั้งสองอันเลยทั้ง ลมแล้วก็แสงมืดนะครับผมว่ามันเป็นตัวที่ skill ค่อนข้างดีนะอ่ะมาถึง skill ที่สองกันบ้างครับ skill ที่สองนะครับผมก็จะเรียกง่ายๆว่า skill ที่สองก็จะคล้ายๆกับ skill ที่หนึ่งนะ <laughs> นะครับนี่เลย skill ที่สองก็จะเป็นการทำ damage นะครับนี่ skill ที่สองนะ เอ่อจิ้งจอกไฟนะครับระดับสองปลดไม่ได้นะครับทำ damage ถึง หกร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ attack นะครับเพิ่ม crit damage หนึ่ง ระดับหนึ่งนะครับนานสิบหกวิเนาะหากตนเองนะครับมีเอฟเฟกต์จิ้งจอกไฟหกระดับขึ้นไปเนาะก็จะใช้งาน skill ได้หนึ่งครั้งนะครับ skill ในส่วนของ Phantom Light ก็คือตรงนี้เลยนะเหมือนกับ skill ที่หนึ่งนะก็คือเนี่ยนะครับตามนี้เลยนะครับผมก็คือแล้วแต่ว่าจะไปตีธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมนะครับแสงหรือมืดนะ ต่อมานะครับผมต่อมาเป็น skill ติดตัวนะครับ ทุกๆห้าวินาทีในการโจมในการต่อสู้เนาะจิ้งจอกไฟนะครับหนึ่งระดับปลดไม่ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเนาะเป็น passive ติดตัวนะครับต่อมา skill ultimate ครับผม skill ultimate นะก็คือการไล่จิ้งจอกนะครับนี่ ให้กับตนเองเนาะนอกจากนี้จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับหรือ crit damage ให้กับตนเองนะหลังใช้นะครับ Phantom Light เนาะอันนี้ระดับขั้นสองนะครับ ไฟจิ้งจอกนะครับระดับสิบปลดไม่ได้ทำ damage ถึง แปดร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของ attack นะครับเพิ่ม crit damage หนึ่งนะนานยี่สิบวินาทีนะครับนี่นะครับผมก็เรียกว่า skill คล้ายๆเดิมนะแต่ skill มันก็จะแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วก็ในส่วนของ ในส่วนของไฟจิ้งจอกนะครับก็จะปลดไม่ได้ด้วยเพื่อนๆถือว่าเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างดีเลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ability เนาะให้กับเพื่อนๆในทีมด้วยนะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเวลาที่ทำใส่ สัตว์ประหลาดนะแต่ละธาตุนะก็จะได้ความสามารถแตกต่างกันออกไปโดยส่วนตัวนะผมมองว่าตัวธาตุไฟเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งตัวที่ค่อนข้างแจ่มเลยทีเดียวนะฮะใครที่อยากได้ตัว monster ที่เก่งๆใช้ เรียกว่าใช้ง่ายๆเงื่อนไขไม่ค่อยเยอะตัวเนี้ยผมว่าเป็นตัวที่ลง พี วี อี ได้ค่อนข้างดีเพราะว่า พี วี อี ที่เราเล่นเนี่ยเราจะเจอสัตว์ประหลาดและหลายๆธาตุอยู่แล้วใช่ไหมแล้วแต่แล้วแต่ map เนาะนะครับก็เป็นตัวที่ดีในการเอาไปลง พี วี อี ตัวนี้ผมว่าเหมาะกับ พี วี อี มากๆเลยนะ พี วี พี อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผมว่าเน้น พี วี อี ค่อนข้างดีเลยน่าจะมีติดไว้นะทุกคนนะ ต่อมานะครับ ธาตุน้ำเป็นคนที่บอกว่าเก่งมากนะธาตุน้ำหลายคนบอกเก่งมากเก่งจริงครับธาตุน้ำนี่คือใช้ง่ายนะใช้ง่ายนะครับ ส่วนธาตุไฟเหมาะกับ พี วี อี เนาะเหมาะกับ หลายๆตัวเลยแต่ธาตุน้ำเนี่ยนะครับธาตุน้ำจะเหมาะกับการ พี วี พี มากกว่านะธาตุน้ำก็คือทำ skill ตีธรรมดาก็คือโจมตีใส่เป้าหมายนะครับทำ damage หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ Attack นะครับถ้าเกิดอัพขั้นห้าก็ทำ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในส่วนของ skill เรียกใช้นะ skill เรียกใช้ skill ที่หนึ่งเนาะก็ฟื้นนะครับ เอ่ออัพเต็มระดับห้าเนาะฟื้น เอช พี เท่ากับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตนนะครับ ต่อเอฟเฟกต์ไฟจิ้งจอกของตนหนึ่งระดับนะครับแล้วก็ทำการฟื้นฟูที่ทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้ามีไฟจิ้งจอกสี่ระดับขึ้นไปเนาะก็เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะครับแต่ว่าหากตนเองนะครับมีเอฟเฟกต์จิ้งจอกระดับสี่ขึ้นไปเนาะก็เรียกว่านี่นะครับลด Phantom Light ลงสิบระดับนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถ heal ได้เนาะ นะครับเป็นตัว support เรียกง่ายๆว่าธาตุน้ำจะเป็นตัว support นะ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองก็สามารถนี่ไฟจิ้งจอกนะครับระดับสองปลดไม่ได้เนาะฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตนนะครับปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังได้สองอันก็เรียกว่าลบ buff ฝั่งตรงข้ามได้สองอันนะครับหากลบเสร็จนะก็จะได้ไฟนะครับไฟจิ้งจอกมาอีกสองระดับที่ปลดไม่ได้เนาะ skill ติดตัวนะครับ skill ติดตัวช่างแจ่มเลยเมื่อฟื้น เอช พี ให้กับสมาชิกนะประเภทนักรบหรือมือสังหารนะครับที่มี เอช พี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปต้องบอกว่ามี เอช พี นะมันมีเงื่อนไขนะเนี่ยมี เอช พี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็จะลด damage ที่ได้รับลงนะครับ นานหนึ่งนาทีเอ้ยนะระดับหนึ่งเนาะนานสิบสี่วิเพื่อนๆนะขออภัยนะเมื่อฟื้นฟู เอช พี ให้กับสมาชิกประเภทอัศวินหรือมือสังหารนะครับที่มี เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็จะได้เกาะคาถานะครับสิบสี่วิถือว่านานมากเป็น skill ป้องกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ heal ได้ sup ได้ลบ buff ได้ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็ ultimate นะครับ ultimate นี่ก็คือไฟจิ้งจอกสิบระดับปลดไม่ได้ฟื้นฟูเท่ากับ ห้าสิบหกจุดแปด ของ เอช พี สูงสุดของตนนะครับธาตุน้ำเหมาะกับอะไรธาตุน้ำถ้าเท่าที่ดู skill เนาะเหมาะกับ คนที่เล่น creep นะครับ creep มันแทงใช่ไหมแล้วก็นะครับ พวก creep ใครที่เล่น creep ก็จะเล่นอะไรล่ะอ่าตัวช่วงนี้ก็จะมีตู้กาโร่เนาะคนก็อาจจะเล่นกาโร่นะครับ ก็เอาโซฮาเนาะหรือว่าจิ้งจอกน้ำเนี่ยนะครับไปใส่ในทีมไปคอยช่วย sup ได้เป็นตัว พี วี พี ผมว่าเป็นตัว พี วี พี ที่ดีแหละนะตัวนี้ลงเหมาะกับการ พี วี พี มากกว่าแล้วก็เหมาะกับการเล่น เอ่อในส่วนของ creep นะ creep แล้วก็คีน่านะครับออเบียจะไม่ ออเบียก็ได้ออเบียก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็น เอ่อตัวที่เพื่อนในทีมนะครับเพื่อนในทีมอ่ะที่มีอัศวินเนาะอือนะฮะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ sup ได้ heal ได้นะครับก็ค่อนข้างดีใน พี วี พี เนาะต่อมาธาตุลมนะครับธาตุลมเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้งานนะครับเรียกว่าเป็นตัวตัดฮิวแล้วกันนะผม อธิบายคร่าวๆแบบนี้แล้วกันเนาะหลายๆคนอาจจะไม่หา คือถ้าเกิดว่าเราไปตีนะครับ monster ที่แบบว่าหนาๆเลือดเยอะๆฮิวเก่งๆเนี่ยตัวนี้เหมาะมากนะครับ skill ที่หนึ่งเนาะก็นะครับ skill ตีปกตินะโจมตีทำ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack เหมือนกันนะครับ skill หนึ่งทำ damage แค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ skill ที่สองนะครับ ขออภัย skill ที่หนึ่งเออผมเรียกว่า skill ที่หนึ่งแล้วกันนะอันนี้ skill ตีปกตินะอันนี้ skill ที่หนึ่งนะครับก็เป็นการเรียกใช้เนาะไฟจิ้งจอกระดับสามปลดไม่ได้นะครับต่อฮิตทำ damage เนาะสองร้ เจ็ดสิบหกจุดหก ของ Attack นะครับ ไฟช็อตนะระดับหนึ่งนะนานสิบหกวิถือว่าเยอะนะสิบหกวิ เมื่อนะครับทำให้ถูกไฟช็อตเราก็จะได้จิ้งจอกนะครับมาอีกหนึ่งระดับปลดไม่ได้เนาะ skill ที่สองนะครับเป็นการทำ damage เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ Attack ทำลายนะครับ เอช พี สูงสุดของเป้าหมายเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ทำได้นะครับทำ damage ได้เท่าไหร่เนี่ยก็หารครึ่งแล้วก็ทำลาย Max เอช พี ของฝั่งตรงข้ามนะครับ Max เอช พี ก็คือเวลาฝั่งตรงข้ามที่แบบว่าเลือดเต็มหลอดเลือดเยอะๆเนี่ยแล้วฮิวแรงๆนะครับแป๊บเดียวฮิวเต็มฮิวเต็ม มันก็ทำลาย Max เอช พี ลงมามันก็มีหลอดข้อแดงๆทำให้นะครับ Max เอช พี ของฝั่งตรงข้ามก็ต่ำลงถูกไหมเวลาฮิวก็ได้ฮิวสมมุติว่าเลือดเหลือครึ่งหนึ่งก็ฮิวได้ครึ่งหนึ่งเต็มที่แล้วอะไรประมาณนี้นะเหมาะกับพวกที่ เอาอย่างเช่นเอาไว้แก้พวกวาน้ำนะครับหรือเอาไว้เจอพวกทีมถึกสายฮิวอะไรพวกนี้ค่อนข้างดีเลยนะเออในส่วนของนะครับ ต่อหนึ่งระดับหากตนเองมีเอฟเฟกต์จิ้งจอกนะระดับห้านะครับขึ้นไปจะเพิ่ม damage ที่ทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็หากตนเองมี เอฟเฟกต์จิ้งจอกไฟนะครับระดับห้าขึ้นไปก็จะปลดภูมิคุ้มกันนะครับหากตนเองมีเอฟเฟกต์ ในส่วนของจิ้งจอกไฟระดับห้านะครับก็จะในส่วนของลด Phantom Light ลงห้าระดับนะครับไฟช็อต ระดับหนึ่งเนาะนานสิบหกวินาทีนะครับผม skill ติดตัวนะครับเมื่อโจมตีก็จะปลดภูมิคุ้มกันนะครับโอกาส ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหากเป้าหมายทำให้ ถูกไฟช็อตเนาะก็จะมีการเผาไหม้นะครับ ฮิตเพิ่มขึ้นเนาะเพิ่มเติมนะทำ damage ได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับทำลาย เอช พี สูงสุดของเป้าหมายเท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้คืออันเนี้ยค่อนข้างแรงนะ skill ติดตัวนะครับเรียกว่า เป็นตัวที่ตัดคิวได้ดีมากๆเพื่อนใครที่เวลาไป พี วี พี อ่ะไปเล่น arena ไปลง เอ่อในส่วนของ อาร์ ที เอ นะครับ บอกเลยว่าดีมากไว้ตัดฮิวตัวนี้นะค่อนข้างแจ่มเลยนะครับนี่นะ แล้วก็นะครับ หากว่าหมายทำให้ถูกไฟช็อตเนาะมีเอฟเฟกต์น้ำแข็งด้วยนะก็จะลด defense นะครับลงอีกหนึ่งระดับน้อยพวกตัวถึกๆอ่ะโดนไปค่อนข้างเจ็บเลยคือเป็น skill ติดตัวนะมาดู skill ultimate กันบ้างครับผมทำ damage หนึ่งพันสี่สิบห้าจุดแปด ของ Attack ทำลาย Max เอช พี สูงสุด นะครับเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ทำได้เนาะต่อเอฟเฟกต์จิ้งจอกไฟของต้นหนึ่งระดับนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ที่ทำได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะปลดภูมิคุ้มกันนะครับไฟช็อตหนึ่งระดับเนาะยี่สิบวินะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเหมาะอาจจะไม่เหมาะกับ อืมตัวนี้ผมก็เหมาะ พี วี พี แหละหรือว่าเอาไปลง พี วี อี ได้ไอ้ด่านที่มันฮิวอ่ะทุกคนด่านที่มันฮิวแรงๆอ่ะถ้าเกิดเราไม่มีห้ามฮิวเราก็เอาตัวนี้ไปนะครับไปตัดเลือด คือห้ามฮิวอ่ะถ้าเกิดว่า buff ห้ามฮิวมันโดนลบออกถูกไหมมันก็ฮิวได้แต่ถ้าเกิดมีตัดเลือดอ่ะยังไงก็ฮิวมาก็ ก็ได้เท่าที่ max เลือดที่โดนตัดนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดี ต่อมาถ้าแสงถ้าแสงเป็นเป็นสายโจมตีสายโจมตีที่ฮิวได้นิดหน่อยทุกคนเอออันนี้ก็ อันนี้เป็นสายเวทใช่ไหมอันนี้เป็นสายโจมตีนะครับก็ skill หนึ่งไม่มีอะไรมากนะ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งเป็น skill เรียกใช้เนาะแต่ว่าเงื่อนไขมันเยอะมาก มันจะไม่เหมือนกับพวกตัวแรกๆเห็นไหมตัวแรกเนี่ยไอ้ skill ตีปกติของมันเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างไม่มีอะไรแต่ตัวนี้มีเยอะเลยนะทำ damage ได้ถึงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสอง ของ Attack เนาะ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีในส่วนของเอ่อจิ้งจอกไฟของตัวหนึ่งระดับต่อฮิตนะครับทำ damage อีกหก นี่นี่ต้องกดห้าทุกคนต้องกดบวกห้านะ อัพ skill เต็มเนาะ เจ็ดสิบสี่จุดแปด ของ Attack นะครับการโจมตีที่ได้เปรียบธาตุเนาะแล้วก็ลด Phantom Light ลงหนึ่งระดับนะครับ skill ที่หนึ่งนะ skill ที่หนึ่งก็คือ skill กดใช้เนาะ cooldown ยี่สิบวินะครับอันนี้ไม่มี cooldown นะก็ตีได้เรื่อยๆนะ skill นี้นะครับเป็นจิ้งจอกไฟระดับสามปกไม่ได้เนาะแล้วก็ต่อ hit ทำ damage ถึง หนึ่งร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ของ Attack นะครับขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังหนึ่งอันนะครับมีโอกาส ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ถือว่าขโมยได้เยอะเลยหากขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังได้เนาะก็จะได้จิ้งจอกอีกหนึ่งระดับนะครับอ่า ต่อมานะครับ skill ที่สองเป็นการ ไล่จุติของตนนะจากนั้นก็จะปลดเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ลดพลังที่มี ฟื้นฟู เอช พี แล้วก็ลด cooldown นะครับของ Phantom Light นะในส่วนของ sprint นะครับจุติระดับสองปลดไม่ได้นะครับแล้วก็ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังสองอันนะครับฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของตนนะครับลด cooldown ของ Phantom Light ด้วยโอ้โหมัน skill มันจะดีไปไหนเนี่ยเพื่อนๆ ต่อมา skill ติดตัวนะครับเพิ่ม damage เนาะ เพิ่ม damage นะครับของเรียกว่า ตามระดับจุติของตนนะครับต่อเอฟเฟกต์จุติหนึ่งระดับนะเมื่อโจมตีด้วยนะครับผมที่ทำ damage เพิ่มเติมอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับต่อมาก็เป็น skill ultimate นะครับ skill ultimate เนาะเป็นการไล่จุตินะครับจากนั้นจะปลดเอฟเฟกต์ลดพลังทุกอันที่ตนเองมีก็คือลบ buff ให้ตนเองแล้วก็ฟื้นเลือดนะครับอารมณ์ง่ายๆคือล้าง buff ฟื้นเลือดนะ แล้วก็ลด cooldown ให้กับ monster ในทีมยกเว้นตนเองนะครับระดับสี่ปลดไม่ได้นะครับปลดเอฟเฟกต์ลดพลังทุกอันฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของเป้าหมายนะครับ ง่ายๆเพื่อนๆเพื่อนๆนึกถึงร่มน้ำไหมแต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีกว่านะเออดีกว่าเลยแหละแต่ว่าเปิดได้ยากเหมือนกันใครมีก็ปั้นสุดเลยได้เลยเก่งนะเก่งตัวนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นธาตุมืดนะครับ ธาตุมืด skill ที่หนึ่งก็ เป็นการตัวนี้เป็นสายโจมตีเนาะ skill ที่หนึ่งก็ทำ damage หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ของ Attack นะครับแล้วก็ ทำ Attack ให้ตนเนาะนี่นะเพิ่ม Attack ให้ตนแล้วก็ทำ damage ตามจำนวน เอฟเฟกต์ เอ่อลดพลังบนหัวเป้าหมายใส่ศัตรูนะครับตามจำนวนครั้งที่โจมตีเนาะนี่เอ่อเพิ่ม Attack สองระดับนะครับนานสิบสามวิต่อ เอฟเฟกต์จิ้งจอกไฟนะต่อฮิตนะครับทำ damage อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ Attack แล้วก็บวกเข้าไปอีกนะบวก สิบห้าจุดเจ็ด เข้าไปนะครับเมื่อโจมตีบอสก็จะเพิ่ม damage นะครับ ที่ทำได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกครั้งที่โจมตีนะก็จะลด Phantom Light ลงหนึ่งนะครับตัวนี้เหมาะการตีบอสค่อนข้างดีเพื่อนๆตัวธาตุมืดเป็นตัวที่ตีบอสนะเล่นได้กับทุกทีมนะครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งก็เป็นการทำ damage เนาะแล้วก็ในส่วนของอันเนี้ย เมื่อตีติดคีนะครับจิ้งจอกไฟก็จะเพิ่มอีกหนึ่งระดับนะแล้วก็ปลดไม่ได้นะครับ skill ที่สองนะเพิ่ม movement speed ให้กับสมาชิกในทีมนะครับหากจิ้งจอกเนาะของตนนะครับ ถึงระดับที่กำหนดนะก็จะเพิ่มนะครับระดับจิ้งจอกไฟ ถึงสูงสุดนี่เพิ่ม move move speed นะนานสอง ระดับสองนะครับนานสิบเอ็ดวินะครับแล้วก็ถ้าเกิดมี buff จิ้งจอก ระดับสามขึ้นไปนะไฟจิ้งจอกเนี่ยก็จะเป็นระดับเจ็ดปลดไม่ได้นะครับผม แล้วก็ทำ damage นะทำ damage ทำ damage อาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะ แต่ว่าทำ damage ใส่บอสค่อนข้างดีมากเพื่อนๆนี่ ลืมกดบวกห้าให้ดูนะเห็นไหมทำ damage เป็น เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ ของ Attack ที่บวกเข้าไป ยี่สิบจุดเก้า นะค่อนข้างดีมากๆนะครับ แล้วก็ skill ultimate นะครับเออ skill ultimate เนาะตัวนี้ไม่มี skill ติดตัวนะทุกคนนะครับ มีแต่เรียกใช้ แล้วก็ ultimate นะครับ ultimate ค่อนข้างดีนะไล่ ไฟจิ้งจอกสูงสุดนะ จากนั้นก็จะเพิ่ม movement speed ให้กับสมาชิกนะครับ ไฟจิ้งจอกระดับ สิบปลดไม่ได้เพิ่ม movement speed ระดับ สี่ นาน ยี่สิบ วิโอ้โหยี่สิบ วินานนะลองนับหนึ่งถึงยี่สิบ ประมาณนั้นเลยทุกคนนะครับ แล้วก็นี่ใช้นะครับในส่วนของ อ่านไม่ออก <laughs> เอาเป็นประมาณให้เข้าใจว่าหนึ่งครั้งแล้วกันนะเป็นในส่วนของ skill นี้นะครับนะเพิ่ม attack ให้ตนเองทำ damage เนาะตามเอฟเฟกนะครับลดพลังนะเอ็ม เอฟเฟกลดพลังคืออะไรนะครับเอฟเฟกลดพลังก็คือ buff แดงที่อยู่บนหัวของศัตรูนะครับเรียกว่าเป็นตัวตีบอสอีกตัวหนึ่งสรุปง่ายๆเข้าใจ ง่ายๆนะครับธาตุไฟเหมาะกับตัวนะครับธาตุไฟเหมาะกับ พี วี พี ขออภัยธาตุไฟเหมาะกับ พี วี อี นะครับอืมธาตุไฟเหมาะกับ พี วี อี นะครับผมสามารถเอาลง พี วี อี ได้นะ อ่า ใช้งานง่ายครับผมใช้งานง่ายเนาะใช้งานง่ายแล้วแต่เงื่อนไขสัตว์ประหลาด ที่เจอนะครับธาตุน้ำเหมาะกับ พี วี พี นะครับผมเหมาะตัวที่เล่นก็จะเป็นคลิปนะแล้วก็คีน่านะครับธาตุลมเอาไว้ตัดฮิวเนาะอยากได้ตัวตัดฮิวดีๆทำ damage ได้แรงๆมีไฟช็อตก็ต้องน้องเลยถ้าแสงเป็นตัว sup ที่ดีนะครับสามารถล้างได้ทุกคน ล้างได้ sup ได้นะครับมี damage เนาะตัวธาตุมืดเป็นตัวที่บอสที่ดีนะประมาณนี้นะครับใครได้แสงได้มืดก็ยินดีด้วยแล้วกันส่วนผม กำลังคิดอยู่ว่า ไอ ดี นี้ผมจะเปิดหาใคร ไอ ดี นี้อาจจะเปิดหาธาตุธาตุน้ำนะส่วนอีก ไอ ดี อาจจะเปิดหาธาตุไฟนะครับ อ่าแล้วก็กิจกรรมเนาะกิจกรรมในส่วนของกิจกรรมก็จะมีนี่เข้าไปที่บันทึกเหมือนเดิมนะครับภารกิจจะส่งนะครับ ที่อยากให้ทำก็คือภารกิจทำอาหารเนี่ยก็ถ้าทำครบนะทุกคนนะนี่ก็จะมีในส่วนของแต่ว่า พักหนึ่งเหมือนกันนะอย่าลืมทำกันด้วยนะได้เดวิมอนนะครับเดมอนค่อนข้างแจ่มเลยอันอื่นก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละไอดีเนาะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลย ในส่วนของกิจกรรมนะครับกิจกรรมก็จะมี กิจกรรมจัดเต็มนะครับเปิด scroll แล้วได้ scroll คืนนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งเนาะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างดีนะได้ scroll คืนแต่ว่ามันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับต่อมาเป็นการรวมพลคอนทาน่านะครับแค่ login ก็ได้แล้วแล้วก็วันที่เจ็ดนะจะได้ fairy ไปนะทุกท่านเลยนะเป็น costume นะสวยมากนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเหินฟ้าสู่คอนทาน่านะครับไม่มีอะไรมากภารกิจง่ายๆให้ทำเนาะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมน้อยที่เหลือหกวันนะอย่าลืมไปทำกันด้วยนะปลากระเบนลายจุดนะครับจะได้น้องกระเบนมาขี่แบบนี้นะสวยงามมากนะไม่ต้องเติมด้วยนะครับ เป็นลายจุดนะเป็นสีฟ้าใครชอบสีฟ้าแบบผมนะต้องจัดแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เรามาเปิดนะใน stream นะครับเดี๋ยว stream ประมาณสองทุ่มทุกคนอันนี้เปิดไปยังไม่ได้เลยเนี่ย หกสิบหกใบมีใครได้ มีใครได้ collab แล้วมั้งนะครับสำหรับในส่วนของวันพันแมนเนาะแล้วก็ผมน่าจะเปิด มีสอง ไอ ดี นะมี ไอ ดี เทพบูกับ ไอ ดี BLUECHANEL นะครับก็ ไอ ดี ที่อยู่นะปัจจุบันนี้เป็น ไอ ดี เทพบูนะก็มีอยู่สามร้อยกว่าใบนะครับเดี๋ยวมาเปิดหาสักตัวแล้วกันเนาะ ผมน่าจะเปิดธาตุน้ำเลยมั้งอืม ส่วนอีก ไอ ดี หนึ่งที่มีแพนด้าแสงอ่ะ น่าจะเปิดธาตุไฟนะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เพราะว่าอีกตัวหนึ่ง ไอ ดี หนึ่งอ่ะ ของค่อนข้างตัวค่อนข้างเยอะนะ ตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค คลิปนี้สรุปประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบตัวไหนเปิดได้ตัวอะไรคอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกัน วันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ